มันยังสิมี
อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ก็มากับอาจารย์ครับ อ่ามาเที่ยวเบิ่งป่า กับอาจารย์อยู่วัดผู้วัดนี่นะครับ อ่า อีสานม่วนชื่นบ้านมา ก็มาถ่าย อ่าท่านอาจารย์เพิ่นพายางเบิ่งสถานที่ของวัด อ่ากว้างขวางปานใด อ่าสถานที่นี่ก็เป็น คล้ายๆป่าดงดิบล่ะ
ปลาดงดิบก็ครับ
อ่าเป็นป่าดงดิบ อ่าเห็ด ก็เห็ดละโงกมันก็สิออกอยู่ล่ะครับแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ออก ตอนนี้มันยังแล้งอยู่ อ่า
ปลาดงดิบเนี่ยคือการการที่คนมากินก็เลยตั้งชื่อปลาดิบ
ครับ อาจารย์เพิ่นก็พายางเที่ยวป่า เที่ยวป่าเบิ่ง ว่าสถานที่ของวัดนี่ เป็นจังไดอ่าเราก็พายางเบิ่ง อันนี้ก็สิขึ้นไปทางอันศาลาพุ่นล่ะครับ ย่างขึ้นไปทางศาลา นี่ก็ถือกล้องย่างตามหลังไป หาอาจารย์ออกก่อน อ่าผมเป็นผู้ไทยน้ำก้นเด้อ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ อยู่เขาห้อนวัดแล้วล่ะ นี่วัดเพิ่นอยู่ เดี๋ยวตัดไปกุฏิเพิ่นหมดนะครับ ไปในป่านี่ อ่าผู้นี่สิมีแตะกอนหินเด้อ
เป็นปลาเป็นผู้ที่ นิมิตผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์
อ่า
ใน ผู้วัดนี่
วัดภูวัดนิมิตแม่นบ่
แมน
อ่า
วัดหลวงปู่สูเป็น เขาอย่างลงมามีแต่ เราศักดิ์สิทธิ์บัดในวัดนี่
ครับ
แม้แต่กี่หินก้อนเดียวยังศักดิ์สิทธิ์เด้อ
อ่า
หลวงปู่สมเนี่ย
เอ่อ
หลวงปู่สม
นี่นะ พระอาจารย์เพิ่นก็สิพายางเที่ยวเบิ่ง อ่าหม่องไหนเนี่ยในป่าหม่องเพิ่น อ่าเคยอยู่ มาหลายปีแล้ว อ่าพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ เบิ่งสถานที่ของวัดโอ้ยยางเบิดมือก็บ่เบิดเด้อ ยางเบิดมือก็บ่เบิด มันกว้าง สถานที่ในวัดเนี่ย อันนี้เป็นแค่ยางแค่แค่เสียวเดียวเท่านั้น แล้วใกล้สิฮอดแล้วละ ศาลาหม่องเพิ่นอยู่กุฏิ
ผ่านผ่าน
ครับ
ผ่านฝากไปอีกฝากกุฏิพระอาจารย์ไปอีก
ฝากกุฏิไปครับ เออฝากกุฏิไปอีก
ธรรมโบราณนำศักดิ์สิทธิ์ นิมิตผู้ นี่ก้อน
เออ
ก้อนหิน
อันนี้เพิ่นก้อนหินเพิ่นเอาไว้ตั้งแต่ อ่ะตะโดนเนาะอาจารย์เนาะ
ก็โดนแล้วก็
เออตะโดนแล้ว
สมัยไหนรู้ หลวงปู่โสหลวงปู่
อ่า
เตรียมพุ่นละ
แต่สมัยหลวงปู่โสแม่นบ่อาจารย์
แม่นหลวงปู่มัน
อ๋อ แต่สมัยหลวงปู่โส ยังว่าโดนละเอาไว้ อ่าพระอาจารย์พระกับพายาง พายางพาเที่ยวเบิ้ง เอาไปเบิ้งกุฏิสุพี่นั่นเป็นอาจารย์
เออถึงยังสิ
เออยางเบิ้งกุฏิพี่เลย เป็นไงกุฏิทั้งเพีย กุฏิเพิ่นมีพาอยู่บ่หรือว่า ว่างเปล่า
กุฏิแม่
อ่าเดี๋ยวพี่น้องสิไปเบิ้งกุฏิว่าเพิ่นมีพระอยู่บ่บัดนี้อาจารย์เพิ่นสิพานำไปเบิ่ง
กุฏิก็ว่าง
อ่าผมก็บ่รู้กันว่ามีหรือบ่มี อาจารย์เพิ่นสิพาเที่ยวเบิ่ง อ่านี่ก็หมุนมาจากป่าพุ่นล่ะมาแตะไกลอยู่ เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิพาไปเบิ่ง ในกุฏินี่ก็สิ
รถจอดจอดที่พี่ติ
เออรถจอดอยู่พี่
โอ้
อ่า
กุดขาวนี่เห็นบ่
เออนี่แหละ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งกุฏิซุ้มนี้นำอาจารย์ อ่า
มองป้าไปมองเบิ่งกัว
เดี๋ยวผม อ่าผมจะถ่ายไปทั้งพี่เบิ่ง อันนี้ก็เป็นกุฏิ ที่ว่างเปล่า กุฏินี้ที่ที่ว่างเปล่าบ่มี
ออกพรรษาออกพรรษาชวนเพิ่นมาจำ
ครับ
ออกพรรษาพี่เนาะ
กุฏิที่ว่างเปล่าเนี่ยบ่มีอันพาเพิ่นอยู่ดอกเมซี่เพิ่นก็บ่อยู่ทั้งเนี่ย อ่าเป็น ว่าหลายหลังอยู่ เป็น เกือบเกือบสิบกว่าหลังพุ่นละกุฏิครับหลายอยู่ อ่า กุฏิหลายหลังอยู่ อ่า แต่ก็น่าเที่ยวน่าเบิ่ง อ่าอยู่ติดกับเทิงเขาเลย เป็นกุฏิที่ว่างเปล่า เอาพาเพิ่น กับเมซี่กะ คงสิบ่อยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นสิออกไปแล้วล่ะ หลายหลังอยู่เป็นเป็นสิบสิบเลย
ชวนเพิ่นมาเข้าพรรษานี่นะผมมีออกไป
ครับเข้าพรรษานี่กะ พี่น้องอยากมาทำบุญกะกะมาเลยนะครับเด้อ
มาบวช
ขอเชิญ
มาบวช
พี่น้องทั้งหลาย
มาจำศีล
ครับ
มาจำศีลมาบวชจำศีล
ครับ
มามือวันพระนั่นละ
ครับ
ว่า อาตมาแต่งตัวบ่เรียบร้อยนะ
ครับครับบ่เป็นหยังครับ อันเดี๋ยวเบื้องหลังนี่
นี่
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี อ่าทุกๆคน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์แน่ กดติดตามให้นำเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อจบเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ